สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานฉลองมงคลสมรสระหว่างนางสาวอลิสรา บัวประยูรและณัฐวุฒิป้อมโม และวันนี้ดิฉันนางสาวอภิญญา บัวประยูรค่ะ
และดิฉันนางสาวบารมีศรีงามรับหน้าที่เป็นพิธีกรนานในวันนี้นะคะ ก่อนที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะเข้าสู่ช่วงพิธีการ ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีโอ presentation เรื่องราวความรักของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวกันก่อนเลยนะคะ
หลังจากที่ทุกท่านได้รู้จักเรื่องราวความรักของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวกันแล้วเนี่ย ตอนนี้เชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอยากเจอกับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวของเราแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวของเราด้วยค่ะ
โหย เดินจับมือขึ้นเวทีแบบสับหวานฉ่ำกันเลยนะคะ เป็น moment ที่น่ารักมากๆเลย ใช่ไหมคะคุณฟิล์ม
ใช่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าคู่รักของบ่าวสาวเราเนี่ยพบรักกันที่มราชภัฏนครปฐมเรานี่เองนะคะ ตั้งแต่สมัยปี ห้าเก้า เลย เฟรชชี่ปีหนึ่งนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยทั้งตัวของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวของเราเนี่ยเรียนนิเทศศาสตร์คู่กันมาเลย เรียกได้ว่าคู่รักเนี่ยหวานหยดย้อยกันมาตั้งแต่สมัยเรียนกันเลยทีเดียวค่ะคุณบา
เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ผ่านอะไรกันมาตั้งมากมายเลยนะคะคุณฟิล์มน่าอิจฉามากๆเลย งั้นอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า เรามาทำความรู้จักประวัติเล็กๆน้อยๆของคู่บ่าวสาวกันเลยนะคะ เริ่มที่เจ้าบ่าวของเราก่อนเลยก็นายณัฐวุฒิป้อมโมนะคะ หรือเรียกชื่อเล่นว่านัทนะคะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีทำงานด้านฝ่ายตากล้องอยู่บริษัท Workpoint ค่ะ
ค่ะ ส่วนเจ้าสาวของเรานะคะ นางสาวอริสรา บัวประยูรนะคะ มีชื่อเล่นว่าน้องเฟิร์นนะคะ ปัจจุบันก็อายุเท่าเจ้าบ่าวของเราเลยนะคะ ยี่สิบหก ปี ทำงานเป็นครีเอทีฟนะคะ อยู่บริษัท Workpoint เช่นกันค่ะ เมื่อเราได้รู้จักบ่าวสาวของเราแล้ว ลำดับต่อไปขอเชิญท่านประธาน ดรวิริศักดิ์นาชัยดีนะคะ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในพิธีคล้องมาลัยกล่าวอวยพรดื่มฉลองให้บ่าวสาว ขอรับเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอขอบคุณท่านประธานดรวิรศักดิ์นาชัยดีมากๆเลยนะคะ ที่ขึ้นมากล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเรา เอาละค่ะ หลังจากที่ได้รู้จักประวัติเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ มาถึงช่วงนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและเจ้าบ่าวเจ้าสาวรอคอย เรามีโอเราได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรา เกี่ยวกับความรักของทั้งคู่ไปที่คำถามได้เลยค่ะ
คำถามแรกนะคะ ทั้งสองคนรู้จักกันได้อย่างไรคะ
เจอกันที่วัดค่ะ
ประทับใจอะไรซึ่งกันและกันคะ
เขารวยค่ะ
หลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยมีแผนไปฮันนีมูนที่ไหนกันคะเนี่ย
น่าจะไปซื้อหมูที่โลตัส คำถามสุดท้ายนะคะ ทั้งคู่บ่าวสาวเนี่ยมีคำมั่นสัญญาอะไรที่จะบอกกันไหมคะ
ไม่มีค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ บ่าวสาวของเราได้จุดเทียนและตัดเค้ก ซึ่งการจุดเทียนเปรียบเสมือนการสร้างจุดเริ่มต้น และจุดแสงสว่างในการดำเนินชีวิตของทั้งคู่ และการตัดเค้กเป็นเสมือนการมอบความรักที่เขาได้บ่มเพาะด้วยกันมา เพื่อมอบให้กับบุคคลที่บ่าวสาวรักค่ะ
ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการโยนช่อดอกไม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สาวโสดเนี่ยรอคอยเลย ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองโสดสามารถออกมารุ้นรับดอกไม้จากเจ้าสาวบ่าวได้นะคะ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ยของเราพร้อมที่จะส่งต่อความรักให้กับสาวโสดผู้โชคดีของเราในวันนี้แล้วค่ะ
มาถึงช่วงสุดท้ายของงานฉลองมงคลสมรสแล้วนะคะ ในนามของเจ้าภาพต้องขอกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยในช่วงนี้ หมดหน้าที่ของดิฉันแล้ว อภิญญา บัวประยูร
และดิฉันนางสาวบารมีศรีงาม ขอลาตัวไปก่อน อุ๊ย มุกค่ะมุกมุกมุกขอขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับความรักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอลาตัว